กลับมาในช่วงที่สองนะครับยังอยู่กับอาจารย์สุขุมถึงประเด็นร้อนทางการเมืองเมื่อสักครู่หนึ่งเราพูดถึงประเด็นเรื่องของนายกคนกลางที่ดูเหมือนว่าในมุมมองของอาจารย์จะต้องปิดประตูตายไปเลยไม่มีสามารถทำได้ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยที่เป็นอยู่ณปัจจุบันอาจารย์ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้กับสังคมไทยการเมืองไทย ถ้าเกิดเราลองดูแล้วเนี่ยจากที่เราคุยมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความพยายามจะไม่เดินไปตามแนวทางวิถีทางไหมฮะ
คือมันทุกมันเหมือนกับนะ
อืม
มันเหมือนกับกลุ่มคนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
ครับ
มีนายกรัฐมนตรีไว้แล้ว
อ่า
คือจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนนั้นได้เป็นนายกอ่ะ
อ๋อ
ผมสรุปอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วเพียงแต่ยังไม่เปิดชื่อมาเท่านั้นแหละ
ครับ
อืม
แต่ว่ารัฐธรรมนูญบอกว่ายังไงคนไทยก็ต้องไปเลือกตั้งถือว่าเป็นหน้าที่แล้วก็มีกฎหมายกำหนดว่ายังไงต้องจัดการเลือกตั้ง
ก็อย่าเพิ่งเขาจะไม่ให้เลือกไง
อ่า
เพราะถ้าเลือกแล้วไอ้คนที่เขากำหนดให้เนี่ยคนที่เขากำหนดไว้ไม่ได้เป็นนะ
ครับ
นะถ้าจะสรุปง่ายๆตรงนี้นะ
อืม
ผมเชื่อว่าฝ่ายที่กำลังผลักดันอยู่เนี่ยมีนายกอยู่แล้ว
อืมแสดงว่าอาจารย์เชื่อว่ายังไงเขาไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งกลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวอยู่นะตอนนี้
ครับ
แต่เขาจะเกิดเขาจะอ้างว่าการเลือกตั้งยังมีปัญหา ยังได้กันนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันประชาชนยังซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่
ผมว่าเขาก็พูดไม่ผิดนะว่าว่ามันไอ้ไอ้ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดว่าแต่ละครั้งเลือกตั้งเราได้นักการเมืองน้ำดีบริสุทธิ์มาทั้งหมด
อ่า ครับ
นะฮะแต่สิ่งอย่างนี้มันเป็นเรื่องของระบบ
อืม
นะฮะ ระบบไม่ดีก็ต้องพยายามนะเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะได้เอ่อไม่ดีครั้งหน้าอาจจะดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ข้อสำคัญเนี่ยนะฮะเราไปดูบทบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งไม่มีบทบัญญัติอันไหนเลยที่สนับสนุนให้ให้คนเลวได้เป็น
อืม ครับ
เพราะนั้นเคร่งครัดต่อกฎหมายหน่อยไหม
อืม
นะ
ครับ
ระมัดระวังโทษเอาจริงเอาจังเช่นผมสมมุตินะจินตนาการ เอามาคุมทุกหมู่บ้านเอาทหารไม่ให้มีการขายเสียงซื้อสิทธิ์เลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็อยู่ที่อยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่ความพยายามในการควบคุมต่างหาก
อ่า
เพราะคนโกงหรือคนที่จะ อาศัยวิธีสกปรกเนี่ย
ครับ
ยังไงก็มีอย่าว่าเลือกตั้งเลยอย่าว่าเลือกตั้งประเทศไทยเลยที่ไหนมันก็มีคนอยากชนะ
อืม อืม อืม
และเมื่อเห็นว่า หนทางดีๆชนะไม่ได้ก็อยากหนทางร้ายก็เอาอย่างเงี้ย
อืม
นะอย่างเช่นเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันก็มีทุกที่
อืม
แต่ว่ามันมีผลมันมี เราสนับสนุนหรือเปล่ามันก็ต้องป้องกันกัน
ครับ
พยายามตรงนี้อ่า
ครับ แต่ว่ายังไงประเทศไทยยังต้องเลือกตั้ง
มันเป็นหนทางเดียว
ครับ
ที่จะเป็นทางออกที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับของของสากลด้วย
อืม ครับ
การได้นายกมาเนี่ย จะเป็นนายกประชาธิปไตยหรืออะไรเนี่ยมันอยู่ที่ระบบที่ได้มานะครับ
ครับ
อยู่ดีก็ได้ใครก็ไม่รู้
อืม
สาบานได้เลยว่าเป็นคนดีเนี่ยแต่ไม่ผ่านระบบมาเนี่ยเขาเราจะบอกว่าบ้านเราเอ่อไม่เป็นเป็นประชาธิปไตยนี่ไม่ได้
อ่า อ่า ครับ
ไอ้คำว่าประชาธิปไตยนี่ต้องพูดกันก่อนนะ
อืม
มันหมายถึงสิทธิมนุษยชน
ไม่ใช่เรื่องของคนดี
ไม่ใช่ฮะมันหมายถึงสิทธิมนุษยชน
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่าทำไมต่างประเทศเข้ามายุ่งกับเราเข้ามาเอ่ออะไรนะมาออกความเห็นว่าควรจะเลือกต้องเลือกตั้งเนี่ย
อ่า อ่าใช่
เพราะเขาเห็นว่ามันเป็นระบบที่เคารพสิทธิมนุษยชน
อ๋อ
ซึ่งถือเป็นเรื่องของกฎบัตรสหประชาชาติ
ครับ
ตรงนี้
อืมก็เลยทำให้เป็นที่มาที่สหรัฐ
ครับหรือ
ต้องออกแถลงการณ์
ทำ ไม่ใช่เฉพาะสหรัฐหรอกผมว่านะ
อืม
อี ยู ก็เคยดำริเหมือนกันครับ
อืมอืมแต่สมมุติว่าถ้าเกิดการเคลื่อนไหวของคุณสุเทพกปปสณเวลานี้ยังคงเดินหน้าที่จะ ฉันไม่เอาการเลือกตั้งฉันขัดขวางการเลือกตั้ง
ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นโทษ สิทธิ์ในการเสนอความเห็นอย่างนั้นเป็นของคุณ
สุเทพ
เป็นของกลุ่มคนที่ต้องการอย่างนั้น
อืม
แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางคนที่เขาอยากเลือกตั้ง
อืม
เอ่อหรือคนที่เขาเห็นว่าการเลือกตั้งคือทางออก
ครับ
อืม
หากการเดินเกมของคุณสุเทพสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลประชาชนได้ อะไรจะเกิดขึ้นครับอาจารย์
ก็ผมยืนยันเลยนะ
ครับ
ว่ามันจะมีกลุ่มต่อต้านทันทีเลย
อืม
แล้วเป็นการต่อต้านที่อาจจะเป็นการต่อต้านที่ สากลเห็นว่าชอบธรรมด้วย
โอ้ แสดงว่ายึดได้แต่อาจจะปกครองไม่ได้
ก็ก็ ขนาดมาตามระบอบเนี่ยนะ
อ่า
ไอการต่อต้าน เอ่อมันทำได้
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดไม่มาตามระบอบเนี่ย
ครับ
การต่อต้านมันชอบธรรมมากกว่านะ
อืม
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะที่นานาชาติก็อาจจะจะเข้ามาดูแลสถานการณ์ในไทย
คงคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ไอ้เรื่องที่จะให้เขาคบหาสมาคมเหมือนเดิมเหมือนประเทศที่เขาเเคารพว่าประเทศนี้
อืม
เคารพสิทธิมนุษยชนเนี่ยคงคงไม่ไม่ใช่ละ
อืม
ครับ
ครับอย่างนี้อาจารย์มองว่าทิศทางการเมืองไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงฮะในในประมาณปลายเดือนพฤษภาคม
คือคือวันนี้นี่มันมันต้องคุยกัน
ครับ
นะฮะมันต้องยอมให้มีการเลือกตั้ง
อืม
ส่วนคนที่ไม่ไม่ไม่เห็นว่าการเลือกตั้งหนนี้เนี่ยมันมันจะทำให้ได้คนดีขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องมาขอ เขาเรียก ขอ สัตยาบันได้ไหม
อืม
ว่าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยขอเวลาไปร่างหลักเกณฑ์กันก่อน
ครับ
ว่า กฎเกณฑ์แบบไหนนะ ที่จะมั่นใจว่าจะได้คนที่ดีกว่าที่ระบบเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งคราวนี้นี่ขอให้เป็นเลือกตั้งเพื่อการปฏิรูปได้ไหม
ครับ
นะเลือกตั้งเพื่อใช้เวลาสักปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยนะ
อืม
ร่างกฎเกณฑ์นะ
ครับ
อะไรต่างๆเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่ คิดว่ากฎเกณฑ์ดีกว่าเดิมเพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยเราจะแก้ไขกฎเกณฑ์
ครับ
อะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องมี สภามันก็จะต้องมีเขาเรียกว่า องค์กรที่ ชอบธรรมในการออกกฎออกเกณฑ์
อืม
มันไม่ใช่คุณออกผมออก
อ่า
นะอย่างผมเนี่ยวันนี้เป็นเป็นกกตจะไปออกกฎเกณฑ์ว่าผู้สมัครนี่ไม่สังกัดพรรคนี่ออกไม่ได้นะเพราะรัฐธรรมนูญบังคับไว้ว่าต้องสังกัดพรรค
อ่า ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมาย
อ่าเออแต่ถ้าเผื่อเราจะแก้ไขตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยสภาใช่ไหม
อืม
แล้ววันนี้เราไม่มีสภาเนี่ย
ครับ
มันก็ต้อง ให้เกิดสภาขึ้นมาก่อนแต่คราวนี้เรากลัวว่าเออมีสภาแล้วมันจะกลับไปสู่วงจรเก่า
อืม อ่า
ไปสู่การเมือง ที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยก็บอกว่าอย่างนั้นเลือกตั้งคราวนี้นี่อย่าอยู่เกินปีคือปีครึ่งไหม
เก่าๆอ่า
จะอยู่อย่างมากที่สุดนะฮะ
ครับ
เพื่อให้การปฏิรูป ระบบการเลือกตั้งรวมทั้งระบบบริหารราชการอื่นๆเนี่ย
อ่ามีการมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่
ใช่ใช่ปฏิรูป
อ่าให้มันดีขึ้น
ครับ
อ่าแต่สิ่งตัวที่ดูเหมือนว่าสิ่งที่อาจารย์พูดหรือใครๆก็อยากเห็นเนี่ยรัฐบาลก็เคยเสนอให้กปปสให้เสนอให้คุณพรรคประชาธิปัตย์ ว่านั้นเรามาพูดคุยกัน
อืม
ว่ามีรัฐบาลมาหนึ่งปีมาปรับปรุงใหม่แต่เขาก็ยังไม่ไม่ยอมรับในในประเด็นนี้
อืม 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 เขาไม่ยอมรับนะผมว่าก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเขาเรียกชั้นเขาเรียกชั้นเชิงทางการเมือง
อืม
นะคนเราจะยอมเจรจาต่อเมื่อเป็นรอง
อืม
เป็นต่อไม่ไม่ยอมเจรจา
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมว่ารัฐบาลเองที่ไม่ได้ทำมาเนี่ย
ครับ
ก็คือถึงเขาไม่รับเนี่ย
อืม
แต่เรามีข้อเสนอ
อืม
นะตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยผมขอเจรจาคุณว่าเราเจรจากันปีไง
ครับ
คุณไม่รับใช่ไหมแต่เราบอกเนี่ย
อืม
ว่าถ้าเรา ลงเลือกตั้งเราจะลงสัตยาบันว่าปีหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้ปีหนึ่งระหว่างนั้นทำอะไรบ้างเช่นจะตั้งสภาปฏิรูปแบบไหนจะตั้งกรรมการปฏิรูปแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ออกมาเป็นข้อเสนอลอยๆอีกฝ่ายไม่ไม่ตกลงก็ไม่ตกลงแต่ว่า มวลชนทั้งหลายจะได้เห็นว่าเนี่ยสิ่งที่เราจะเป็นแนวทางที่จะเดินเป็นอย่างนี้
อืม
เขาอาจจะบีบให้เอาอย่างนั้นต้องยอมรับและกฎเกณฑ์นี้ก็ได้
ครับ
แต่วันนี้เรามีแต่คำว่าปฏิรูปลอยๆเหมือนกัน
อ่า
ทั้งสองฝ่ายนะ
อ่า
นะ
ยังไม่เห็นแบบแผนที่ชัดเจนว่า
ใช่
หนึ่งสองสามสี่จะปฏิรูปอะไรบ้าง
ใช่ ฮะฮะตรงนี้
อืม
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็เคยคิดจะตั้ง
ครับ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มกกปสก็เคยแหมเห็นสัมมนากันอยู่หลายวันเนี่ย
อ่าใช่
แต่ไม่เห็นออกมาเลยเนี่ย
อ่า เขาบอกว่าเขาเคยจัดทำพิมพ์เขียว
ก็นั่นสิไม่เห็นออกมาเลย
อ่า ถ้าเกิดถ้าเกิดมีมีประเด็นที่ชัดเจนประชาชนอาจจะเห็นด้วยก็ได้
ใช่
อืมก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องเรื่องความไม่ชัดเจน
เป็นเรื่องกันว่ายังตกลงกันไม่ได้
อ๋อตกลงอะไรฮะอาจารย์
ตกลงที่จะให้มีการเลือกตั้งกับการปฏิรูปเนี่ย
อ่า
นะ
ครับ
ก็ท่องอยู่คำเดียวฝ่ายหนึ่งก็คือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อ่าอีกฝ่ายหนึ่ง
อีกฝ่ายหนึ่งก็ท่องว่าเลือกตั้งซะก่อนแล้วค่อยปฏิรูปก็
ครับ
มันก็เป็นปัญหาที่มัน
อ่า
ต้องการทั้งสองอย่างแต่ว่าคนละเวลา
อ่าใช่
อืม
ก็ถือว่าเป็นประเด็นนะฮะที่ยังคงถกเถียงกันเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายจะมาถามอาจารย์ดีกว่าว่ามุมมองอาจารย์อาจารย์มองอย่างไรปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปหรือหรือจะไปยังไงดีในช่วงหน้านะครับเรามาพูดคุยกันในประเด็นนี้รวมถึงทางออกของประเทศไทยว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยควรจะเดินต่อไปอย่างไรครับ